ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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 
คุณผู้ชมครับที่เอกมัยเนี่ยเมื่อครู่นี้เราก็รับประทานอาหารญี่ปุ่นกันไปแล้ว อาหารจีนก็รับประทานแล้ว ตอนนี้เราคงต้องให้ครบแบบ around the world นะที่นี่ ร้านนี้เป็นร้านสไตล์ European classic แล้วตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านคุยกับเชฟ สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออคุณพูดไทยได้เหรอ
อ่าพูดได้นิดหน่อยครับ
เหรอเสียงยังรู้เลยหางเสียงรู้เลยไม่ใช่คนไทยนะคุณผู้ชมนะ คุณมาจากประเทศอะไร
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์โอ้ใกล้บ้านเราแค่นี้เองนะเออทำไมคุณทำอาหารได้หน้าตาน่ากินอย่างนี้ล่ะ
Yes. ก็เราชอบทำอาหารอยู่แล้วตั้งแต่
เหรอ Where you learn from เรียนจากไหนอะ
เด็กๆเอ่อสิงคโปร์
ที่สิงคโปร์มีสอนอาหารเก๋อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อแนะนำหน่อยสิอาหารอะไรอร่อย
อ่าอันนี้จะเป็นคอนเฟกต์ครับ
เราเรานิสัยเราไม่เหมือนคนอื่น I'm different from other people. Start with the sweet, okay?
อ่า start with the sweet. Okay.
ฉันเป็นคนชอบกินของหวานก่อน คุณผู้ชมอย่าว่านะ ประหลาดประหลาดกินผลไม้กินไอศครีมกินของหวานแล้วค่อยไปกินของคาวชาวบ้านก็ต้องเริ่มจาก appetizer แล้วค่อยมา main course มา dessert คุณยิ่งศักดิ์ถอยหลังกลับโอเค dessert
Okay okay ไปละ Okay, this is the salted uh, caramel brioche.
Caramel brioche.
Um, yes, uh, caramel brioche. The brioche is uh, homemade, so um, we made it fresh every day. Um, the sauce is slightly different because uh, every place they tend to like serve the caramel sweet, but this is like salted, so you get like different flavors.
อือฮึ
And with the ice cream melting, you know, you get the sweet and the saltiness.
And brioche you also make yourself?
Yes.
And then why you have to keep double two pieces? Is it too much or not?
Uh, because it's too delicious, so
Oh.
people want more.
ตายคุณผู้ชมเจ้าขาเขาบอกว่าไอศครีม
<laughs>
brioche เขาทำเองนะ เราก็ทำทำไมต้องให้ทั้งสองก้อนเบลอเบลอเพราะมันอร่อยเขาก็เลยต้องให้เยอะก็เบื่อลูกค้าขอเพิ่มคาราเมลซอสก็ทำเอง คุณผู้ชมเจ้าขาคาราเมลซอสที่ทำยากนะปราบเซียน เห็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยคนทำไม่เป็นนะ ขมแล้วก็จบข่าวเลยนะ ไล่กลับประเทศไปเลย So I must taste the caramel sauce first, okay?
ครับ Yes.
มหัศจรรย์มาก คาราเมลซอสที่นี่ออกเค็มนิด ๆ ที่อื่นก็ทำนะหวานเจื้อยไร้รสชาติที่นี่เค็มนิดนึงมันยิ่งกินยิ่งมันรู้ไหมคุณผู้ชม I have to taste your brioche. Singapore recipe?
Mm, French recipe.
French recipe.
Yes.
เพราะว่าคนจีนชอบทำเค้กสิงคโปร์เขาเรียกเค้กคนจีนรู้ไหมคุณผู้ชม นี่เขาบอกสูตรจากฝรั่งเศส May I shake hand please? โอ้โหป่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชม อร่อยมาก เกิดมาไม่เคยกินอะไรเลย ฉันจะเมินของคาวซะละ So next with this one,
Okay, uh, this is a cornflake salmon with uh, creamy leek and pickles.
okay? Confit
Yeah,
salmon พูดง่ายๆก็ปลาแซลมอนชุบแป้งทอดเรามาชุบเกล็ดขนมปังทอด
yes. ไม่ไม่ใช้แป้งใช้ cornflake.
คอนเฟลกเหรอเขาใช้คอนเฟลกคุณผู้ชม
Yes.
มาคลุกกับชิ้นปลาแซลมอนไปทอดเขาบอกมันจะทำให้มันมีกลิ่นหอม หอมกว่าการใช้เกล็ดขนมปังแล้วก็แป้งชุบทอดนะ แล้วส่วนซอสจะเป็นซอส leek leek ก็คือต้นหอมใหญ่
ครับ
อ่าต้นหอมต้นหอมฝรั่งต้นเบลอเบลาคุณผู้ชมออกมาทำเป็นซอสอุ้ยแต่ปลาแซลมอนสุกกำลังดีเลย ดูซอสหน่อยสิป้ายเข้าไป This is a French style
Uh,
serving this one
yes,
เสิร์ฟ แบบสไตล์ฝรั่งเศส
but with a little bit of fusion.
ฟิวชั่นนิดๆเขาเรียกว่าผสมผสานวัฒนธรรม แต่เวลากินเนี่ย วัฒนธรรมไทยแท้ <laughs> อายาโหเสกลา
Homesick.
อร่อยมากคุณผู้ชม
<laughs>
ซอสของเขาดีมากเลยไม่เลี่ยนแล้วมี leek อยู่ในนี้ด้วยนะ ใช่ไหมด้วย
ใช่ครับ
มาดูใกล้ๆคุณผู้ชมนี่ มีต้นหอมด้วยนะอยู่ในซอสตรงนี้ระวางไว้ที่ก้นชามตายกินได้ไหมตรงนี้
กินได้ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่ามันต้นหอมขนาดไหนนะต้นหอมต้นหอม แสดงว่าหอมมาก A little bit sour taste is from what?
Uh, the white wine vinegar.
ใส่น้ำส้มสายชูนิดๆ ออกรสเปรี้ยวๆ หน่อยๆ ด้วย And then how about this one?
Okay, this is a duck leg confit uh, with mus mushroom fritters. Uh, we serve it with uh, the sauce. This is the sauce actually.
The sauce.
Yeah.
This one is a duck, is a fresh duck or not smoked duck?
Fresh, fresh duck leg. No.
น่องเป็ดสดทอดกรอบนะคุณผู้ชม แล้วก็เสิร์ฟกับเห็ดทอด And this one is what?
Uh, this is actually uh, julienne of uh, potato. We fry it so to give a little bit more crispy texture.
อื ม เอ่อคุณผู้ชมเจ้าขาอันที่เส้นๆนี่อย่าตกใจนะคะ มันฝรั่งทอดกรอบ
กรอบจริงๆ
เสียงเสียงยังกะเคี้ยวกระเบื้องมุงหลังคาเลยกรอบมาก You have to serve with this sauce.
Yes.
เนี่ยซีอิ๊วดำใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น balsamic butter sauce.
ว่า balsamic เป็นน้ำส้มสายชูชนิดหนึ่ง balsamic
ครับ
แล้วก็ทำมาเป็นซอส
อือฮึ
ไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะคุณผู้ชมนะ เปรี้ยวนิดนึงแล้วหวานหวานเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ว่าเป็นรสที่เราชอบ เพราะฉะนั้นใส่เต็มที่ โอเค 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 วิกลิ่น vinegar ออกมาเลยอะ balsamic อืม
Mm-hmm. We actually do a reduction uh, with uh, shallots and herbs.
Shallot and herb
Yes, then uh, just before serve, we monte in the butter.
อืม For how long you make the sauce?
Um, actually, it doesn't take too long. Just like, um, yeah, the reduction is about fifteen minutes.
Not too long. อืม
Yeah.
ใช้เวลาในการทำซอสประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีคุณผู้ชม โอ้ the duck is really soft นะ
Mm-hmm.
You deep fry first?
Uh, we actually braise it in uh, oil in ninety degrees Celsius for two hours.
อืม Two hour
Yes, until tender.
in oil.
Yes.
โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาก็ต้องทำให้มันสุกในหม้อที่มีน้ำมันประมาณ ยี่สิบ นาที twenty twenty minutes.
Uh, two hours.
Two hour สองชั่วโมงโอ้ตายตายแล้ว คุณพระเสียเวลามาก โอ้ อร่อยเนาะอืม แต่ที่นี่อร่อยมาก
Mm-hmm.
Can I take this one, the fritter mushroom?
Yes.
อ่า เห็ดชุบแป้งทอด ใช้เห็ดอะไรอะ Which kind of เห็ด
Uh, we have the shiitake mushroom and uh, also the king oyster.
เห็ดทั่วไปละ
Yes.
เห็ดญี่ปุ่น
Yes. We have like um yeah, that type.
เห็ดไทยได้ไหม ชิบชิบ
Um,
เห็ด นางฟ้า
no, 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 Nang Fa.
โอเคล่ะชิบชิบล่ะ
Yeah, okay. Nang Fa, angel, angel.
Can do. Angel
Ah, okay.
คุณผู้ชมไปทำเองก็เป็ดธรรมดา
<laughs>
แล้วก็เห็ดนางฟ้าฉีกฉีกชุบแป้งทอด กล้อมแกล้มน่ะ แต่อยากจะกินของแท้ต้องมาที่นี่อ่า open every day?
Yes, open daily. Uh, six P M to one A M.
หกโมงหกโมงเย็น
Yeah.
Why you open so late?
We're gonna open earlier. Um, in future, we're gonna open for brunch as well.
And how about lunch? No, close.
Uh, we will be doing that soon.
ตายคุณพระคุณเจ้าต้องมากินมื้อเย็นเท่านั้นนะคุณผู้ชมร้านนี้ เจ้าของร้านขี้เกียจตื่นสายหมด เปิดหกโมงเย็น and close what time?
Um, one A M.
ปิดตีหนึ่ง แต่ครัวคงปิดก่อน นั่งกรุงกริ้งแก้วชนกันอาจจะได้นานหน่อยนะคุณผู้ชม เจ็ดวันไม่มีวันหยุดเลย เอกมัยซอย
สิบสอง
สิบ เอกมัยซอย สิบสอง นะคุณผู้ชมชื่อร้าน HUGO นะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม